สวัสดีครับมาตอบคำถามลูกค้าครับวันนี้ มีลูกค้าท่านหนึ่งถามเข้ามาว่า ถ้าเราสไลด์ถ้าเราลากเข้ามาแล้ว เขาก็แทงลูกหน้าลูกหลังสิครับนะครับเหมือนคอมเมนต์อยู่ข้างบนนะครับเห็นไหมครับอ่า นะครับไม่เกี่ยวนะครับพอเราลากปุ๊บ เราลากอย่างนี้ปุ๊บ อ่ะสามเมตรปุ๊บ เราจะเอาไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับสิบเอ็ดไฮโล อ่ะ เราลากปุ๊บ เราก็หมุนเข้ามาอย่างนี้ก็ได้ เห็นไหมครับสิบเอ็ดไฮโล เห็นไหมครับ เอาสิบเอ็ดทุกเปิดเลยก็ได้ครับอ่ะ นะครับเราลากมาปุ๊บแล้วก็หมุนไปด้านข้างอย่างนี้ก็ได้หรือหมุนเอาไว้ด้านหน้าอย่างนี้ก็ได้ สิบเอ็ดไฮโลเหมือนเดิมเห็นไหมครับ มันไม่จำเป็นต้องเอาสิบเอ็ดคือเอาได้ทุกตัวแหละผมนี่คือผมสาธิตให้ดูว่า เราลากเข้ามาแล้วเราสามารถวางด้านข้างซ้ายข้างขวาไปด้านหน้าด้านหลังได้หมดครับอ่า นี่ครับจานก็ ลูกก็กระเด้งแบบนี้ครับเสียงเพราะๆแบบนี้เห็นไหมครับ อืม นี่ครับลากลากมาปุ๊บ ไม่จำเป็นต้องเขย่าเลยก็ได้เอาไว้ด้านข้างก็ได้ เอาไว้ด้านหน้าก็ได้ ข้างขวาก็ได้ หรือเอาไว้ด้านหลังก็ได้ครับผม นะครับตอบคลิปตอบแล้วนะครับผมอ่าเดี๋ยวไม่ต้องมีคำถามเข้ามาอีกนะครับเพราะว่าผมขี้เกียจทำคลิป <laughs> นะครับเนี่ย เนี่ยนะครับเห็นไหม เห็นไหมครับ จานก็เพาะๆแบบนี้ครับผม จานลากตัวใหม่รุ่นใหม่ล่าสุดครับผมสนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ นะครับ นี่ครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด ห้า ครับอันนี้ก็ Facebook ใครอยากเข้าไป ติดตาม อยากเข้าไปคอมเมนต์อะไรก็นี่ครับ พิมพ์ตามนี้เลยไฮโลช่างเมย์เพจใหม่ตัวนี้ก็เป็น ไอ ดี ไลน์ ครับผม ไอ ดี ไลน์ นะครับอยากได้ตัวไหนเราก็เลือกได้เลยครับตัวนี้ อยากได้สมมุติเราอยากได้เป็น เอาผม ไปดูคลิปหลังดีกว่าอ่าเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวไปดูคลิปหลังผมทำไว้นะตัวนี้คือตอบคำถามลูกค้าเฉยครับผมครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ